สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้หวังว่า ได้ต้นแบบมาโดยบังเอิญนะ หลายคนถามเข้ามาว่าไอ้จักรยานตัวที่ผม รีวิวไปคราวก่อนบอสสิบหกนิ้วเนี่ย มัน บิดไปแล้วมันมีการแจ้งเตือนเป็นสัญญาณไซเรนประมาณแบบ buzzer มันดังอ่ะปี๊ปี๊ปี๊เนี่ย ถามว่าเราจะแก้ยังไง คือผมก็แจ้งไปแล้วนะว่าต้องให้เอา buzzer ตัวออดเตือนออก แต่ว่าผมไม่มีตัว เรียกอะไรตัวจักรยานต้นแบบที่มาทำให้ดู เพราะคันที่ผม รีวิวไปอ่ะมันไม่มีเสียง นะไอตัวเนี้ยมันมีพอดี มีคนเขาเอามาให้ผมดู นะครับ ผมก็เลยอ่ะดูตามที่ผมแนะนำไว้ให้ถอด buzzer ออก เขาใช้หกเหลี่ยมธรรมดานะครับผมไม่แน่ใจเบอร์อะไรก็ไม่รู้ แต่เวลาเราซื้อมาคงจะมีอยู่แล้วเป็นพวกหกเหลี่ยมประแจหกเหลี่ยมนะครับหลายๆไซส์อ่ะซื้อมาแล้วก็ไขไขน็อตตัวเนี้ย น็อตตัวเนี้ยสามตัวสำหรับฝั่งที่ไม่ใช่แบตเตอรี่นะ ตัวนี้เป็นกล่อง control มัน นะครับไขออกจะมีน็อตแค่สามตัวเท่านั้นแหละนะครับ ไขก็ระวังเดี๋ยวน็อตหายนะเก็บดีๆนะครับสามตัว ไขออกมา ไข ปึ๊บอ่ะ นะครับ มันเป็นแค่ฝาพลาสติกธรรมดานะ ปึ๊บไขปึ๊บมันก็จะออกแล้วนะครับ ออกเสร็จเรียบร้อยปั๊บสังเกตดูข้างในนะมันจะมีตัว buzzer อยู่ตัวหนึ่งสังเกตไหมเห็น buzzer ไหมตัวเนี้ยตัวนี้คือ buzzer นะ มันจะมีแจ็คต่ออยู่ตรงนี้ เราสามารถดึงแจ็คได้เลยสลักอยู่ตรงนี้บีบนะบีบนะบีบแล้วก็ดึงออกเนี่ยออกมาแล้วเห็นไหม ตัวนี้เป็น buzzer มันเฉยๆให้มันแบบส่งเสียงร้อง แค่นั้นเองเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรกับมัน ก็ยังเก่งก็เดี๋ยวเทปพันสายไฟมาแปะตรงนี้นะครับแปะเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เรา จัดการ ประกอบกลับเข้าไปมันก็ไม่ร้องแหละแค่นั้นเองไม่ได้ยุ่งยากอะไร buzzer ตัวนี้ก็ถ้ากลัวหายก็ ยัดเก็บไว้ในนี้แหละจะได้ไม่ต้องหายไปไหนนะครับหลักการก็จะประมาณนี้ นะ เก็บเข้าไปก็ชุดของแบตเตอรี่ ตัวขั้วเนี้ยให้อยู่ฝั่ง ด้านขวามือเรานะอย่าใส่ผิดนะ นะครับ แต่ถามว่าใส่ผิดได้ไหมก็ไม่มีทางเพราะว่าน็อตมันทำไว้เป็นแบบสามมุมถ้าใส่ผิดข้างบนมันเป็นสองใช่ไหมอันนี้มันน็อตแค่ตัวเดียวมันจะใส่ไม่ได้ยังไงก็ไม่มีทางผิดแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปแค่นั้นเอง เสียงก็ไม่ดังแล้ว buzzer คราวนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าเอาออกแล้วมันดังไม่ดัง อ่ะหลังจากตัดตัว buzzer ออกไปแล้วนะมาลองกันครับว่ามันจะร้องไหมผมลองยกขาตั้งขาขาตัวปั่นจักรยานขึ้นนะ ผมปั่นแล้วนะอืม นี่บิดแล้วเห็นไหม เงียบสนิทไม่ร้องแล้วนะครับความเร็ว ยี่สิบสี่จุดห้า นี่เงียบไม่ร้องเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นในตัว buzzer ตัวนั้นแหละ เราถอดออกไปก็เรียบร้อยละ ก็ ดูคลิปนี้แล้วถ้าหลายๆคนดูแล้วแบบเอ้ย ทำไม่เป็นลองดูกลับใหม่ นะมันไม่ได้ยากอะไรจริงๆใช้แค่ประแจ ไม่ใช่ใช้แค่หกเหลี่ยมนะครับขันน็อตสามตัวถอด buzzer ออกก็จบแล้ว ไม่ยากไม่ยากครับลองทำดูยังไงดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ วันนี้ไปละขอบคุณที่ตามชม EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับสวัสดีครับ